การลงพื้นที่ประเมินการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัดศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปี พ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 17-21 มิถุนายน 2567 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ดำเนินการคัดเลือกศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับอำเภอ ตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ถึง 2566 วัตถุประสงค์เพื่อสร้างศกร.ตำบลต้นแบบให้เป็นต้นแบบด้านการพัฒนาศกร.ตำบลให้มีประสิทธิภาพ อันเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในชุมชนโดยนำรูปแบบการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์ตามองค์ประกอบศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ทั้ง 5 ด้าน รวมถึงเป็นแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ประจำตำบลที่มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ในปีงบประมาณ 2567 กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายเรียนดีมีความสุข ประเด็นเน้นลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ด้าน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องเร่งดำเนินการให้มีการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนหรือผู้รับบริการ ด้วยการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบลที่สอดคล้องกับสภาพบริบทชุมชน และเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายและกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ในปี พ.ศ. 2567 กรมส่งเสริมการเรียนรู้จึงได้กำหนดให้ศกร.ตำบลที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาให้เป็นศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ได้มีโอกาสและดำเนินการพัฒนาศกร.ตำบลให้มีศักยภาพครบทั้ง 5 ด้าน ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัดของศกร.ตำบลต้นแบบที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง มีศกร.ตำบลในสังกัด รวมทั้งสิ้น 30 แห่ง แบ่งเป็นศกร.ตำบลที่ได้รับการพัฒนา เป็นศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระหว่างปี พ.ศ. 2563 ถึง พ.ศ. 2566 จำนวนทั้งสิ้น 18 แห่ง และในปี พ.ศ. 2567 กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นศกร.ตำบลที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา และประเมินให้เป็นศกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม จำนวนทั้งสิ้น 12 แห่ง ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง จำนวน 5 แห่ง ได้แก่ ศกร.ตำบลราชกูฏ ศกร.ตำบลหงาว ศกร.ตำบลปากน้ำ ศกร.ตำบลเขานิเวศ และศกร.ตำบลบางนอน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระบุรีจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ สกร.ตำบลมะมุ สกร.ตำบลน้ำจืดน้อย และ สกร.ตำบลลำเลียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอละอุ่นจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ สกร.ตำบลในวงใต้ สกร.ตำบลละอุ่นใต้ และ สกร.ตำบลบางพระเหนือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกะเปอร์จำนวน 1 แห่ง ได้แก่ สกร.ตำบลเชี่ยวเหลียง ซึ่งคณะกรรมการได้ลงพื้นที่ประเมินการพัฒนาสกร.ตำบล และให้คำแนะนำครูกศน.ตำบล เพื่อการพัฒนาขับเคลื่อนให้สกร.ตำบลเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัด สกร.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม และมาตรฐานกศน.ตำบลในทุกๆด้าน เพื่อสร้างสกร.ตำบลต้นแบบให้เป็นต้นแบบด้านการพัฒนา สกร.ตำบลให้มีประสิทธิภาพ และเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ อันเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในชุมชน อีกทั้งเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชนในสังคมต่อไปสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบหมายนโยบาย เรียนดีมีความสุข ด้านสุขาดีมีความสุข ที่มุ่งเน้นลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สู่การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตโดยส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการจัดแยกห้องน้ำชายหญิงอย่างชัดเจน ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ และซ่อมแซมห้องน้ำให้อยู่ในสภาพดี พร้อมใช้งาน และมีความปลอดภัย โดยได้มีการปรับปรุง ซ่อมแซม ห้องน้ำสกร.ตำบล อำเภอ รวมไปถึงสำนักงานให้มีความสะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอพวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนตามเจตนารมณ์ของการจัดการเรียนรู้ที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม